สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูก้อยในรายวิชาประวัติศาสตร์ในช่วงบ่ายนี้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอิทธิพลของชาติตะวันตกนะคะ ที่มีต่อสังคมไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชาติตะวันตกที่เราจะเรียนรู้กันมีกี่ประเทศนะคะ ก็มีโปรตุเกส ฮอลันดา ฝรั่งเศส แล้วก็อังกฤษนะคะคำถามชวนคิดนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนทราบหรือไม่ว่าในภาพมีขนมหวานอะไรบ้าง ถ้านักเรียนสังเกตในภาพนะคะ แล้วนักเรียนเคยได้รับประทานนะคะ เราก็จะทราบว่าขนมหวาน แบบนี้เรียกว่าอะไรนะคะเอาละค่ะ ถ้ายังตอบไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ว่าขนมแต่ละอย่างเรียกว่าอะไรนะคะ ส่วนภาพนี้เป็นขนมทองหยอดนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานละมุนเลยค่ะ หวานมากเลยนะคะ บางคนชอบทานหวานนะคะ มันเป็นขนมไทยนะคะ เอาละค่ะ อันที่สอง ภาพที่สองเป็นฝอยทองนะคะทำมาจากไข่แล้วก็ตีเป็นเส้นๆสาวออกมานะคะ แล้วก็พับให้สวยงามนะคะเอาละค่ะ ต่อไปเป็นลูกชุบนะคะ ลูกชุบนะคะ ก็จะทำเป็นรูปผลไม้นะคะ ต่างๆนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นถั่วเหลืองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ขนมชั้นมีหลายสีนะคะ แล้วแต่ว่าคนทำจะทำสีอะไรนะ มีสีชมพู สีเขียว สีขาวนะคะ สลับชั้นกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นขนมจ่ามงกุฎ อันนี้ก็จะทำเป็นประดิษฐ์ประดอยสวยเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราอยากจะทราบว่าขนมหวานเหล่านี้มันมีต้นกำเนิดมาจากที่ใด ซึ่ง มันไม่ใช่ขนมไทยใช่ไหมคะ เราได้รับอิทธิพลมาจาก ชาติตะวันตก แต่เราอยากรู้ว่ามาจากชาติไหนใช่ไหมคะ และเพราะเหตุใดขนมหวานเหล่านี้จึงมีการแพร่หลายและเป็นที่นิยมมาถึงปัจจุบัน ถ้าอยากรู้คำตอบเราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยนะคะ เราอ่ะได้รับวัฒนธรรมนะคะที่เป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มันไม่มั่นคง หรือใช้เฉพาะในสังคมหนึ่งเท่านั้น ในปัจจุบันเนี่ยมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในเรื่องของการขนส่งคมนาคมนะคะ จึงทำให้การเผยแพร่วัฒนธรรมเนี่ยกระทำได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้จึงเรียกว่าการเผยแพร่วัฒนธรรมกระทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็จะเรียกว่าการเผยแพร่หรือการกระจายทางวัฒนธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นสังคมไทยนะคะก็ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มชาวยุโรปนะคะ โดยเฉพาะอังกฤษ ฝรั่งเศสนะคะมีอิทธิพลนะคะของวัฒนธรรมตะวันตกนะคะอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันด้วยสาเหตุดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งในเรื่องของความเจริญนะคะทางด้านการคมนาคมขนส่งนะคะซึ่งมีการเดินทางอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเจริญความเจริญทางด้านคมนาคมก็จะมีมากขึ้นนะคะสองอิทธิพลจากสื่อมวลชนต่างๆสื่อมวลมวลชนนะคะเช่น มีการถ่ายทำโฆษณานะคะการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเพราะนั้นสื่อมวลมวลชนเหล่านี้ก็จะเป็นตัวแทนในเรื่องของการเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วเราก็รับวัฒนธรรมจากตะวันตกเข้ามาใช้นะคะสามในเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมโดยตรงก็คือนะคะประเทศต่างๆก็จะส่งคนเข้ามาเผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเองนะคะเอาละค่ะทีนี้มาดูแผนผังนะคะว่าอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมแยกออกมาเป็นด้านๆดังต่อไปนี้นะคะเช่นทางด้านการเมืองทางเศรษฐกิจทางการศึกษาแล้วก็ทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ เพราะนั้นอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติโดยเฉพาะโปรตุเกสฮอลันดาฝรั่งเศสอังกฤษที่มีต่อสังคมไทยนะคะสังคมวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีรากฐานมาจากพุทธศาสนาเพราะเราเป็นเมืองพุทธใช่ไหมเป็นมรดกอันล้ำค่าของคนไทยทุกคนนะคะที่สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนไทยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยนะคะซึ่งแตกต่างจากชาติอื่นนะคะที่มีลักษณะเฉพาะที่แสดงชัดถึงความเป็นไทยเช่นภาษาเราใช้ภาษาไทยใช่ไหมคะขนบธรรมเนียมประเพณีที่แสดงออกทางที่กรรมต่างๆศิลปะแขนงต่างๆที่มีความเป็นไทยนะคะ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างวัฒนธรรมตะวันตกที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยที่สำคัญนะคะมีดังนี้ค่ะหนึ่งด้านการทหารซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นวัฒนธรรมทางตะวันตกแรกๆที่คนไทยเนี่ยรับมาตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยเฉพาะในเรื่องของการซื้ออาวุธนะคะมาใช้แล้วก็มีการ ก่อสร้างป้อมปราการแบบตะวันตกเลียนแบบนะคะต่อไปค่ะสองในด้านในเรื่องของการศึกษาซึ่งในสมัยรัชกาลที่สามโดยเฉพาะพระอนุชาและขุนนางนะคะก็ได้มีการเรียนภาษาอังกฤษและก็มีวิทยาการแบบตะวันตกในช่วงรัชกาลที่สามนะคะมีการเปลี่ยนแปลงส่วนในรัชกาลที่สี่ก็ทรงจ้างครูต่างชาติเนี่ยมาสอนคนไทยนะคะเป็นภาษาอังกฤษเราก็มีความรู้แบบตะวันตกในราชสำนักในช่วงรัชกาลที่สี่นะคะส่วนในสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการจัดตั้งโรงเรียนนะคะมีการตั้งกระทรวงนะคะเกิดขึ้นแล้วก็มีการจัดระบบการศึกษาแบบใหม่นะคะส่วนในช่วงรัชกาลที่หกนะคะ ก็ได้มีพระราชบัญญัติในเรื่องของการศึกษาภาคบังคับแล้วก็มีการตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปในด้านของด้านวิทยาการนะคะเช่นความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะคะโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงใช้ความรู้นะคะทางด้านดาราศาสตร์จนมีความสามารถและคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้องและก็แม่นยำด้วยถ้านักเรียนได้เรียนวิทยาศาสตร์กับครูนฤมลนะคะความรู้อันนี้เราก็จะพอมีอยู่บ้างนะคะสี่ค่ะด้านแนวคิดแบบตะวันตกนะคะการศึกษาแบบตะวันตกนะคะทำให้เราเกิดแนวคิดต่างๆในเรื่องของการปกครองนะคะเราก็นำการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบคอมมิวนิสต์สาธารณรัฐนะคะ เข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยและก็มีความต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ ห้าในด้านวิถีการดำเนินชีวิตนะคะการรับวัฒนธรรมแบบตะวันตกนะคะและก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆมาใช้ในสังคมไทยนะคะทำให้วิถีการดำเนินชีวิตแบบไทยๆแบบเดิมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นการใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหารโดยการแทนการใช้มือซึ่งคนสมัยก่อนจะใช้มือในการรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปค่ะวัฒนธรรมชาติตะวันตกที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยนะคะประเทศแรกคือโปรตุเกสนะคะเป็นชาติตะวันตกชาติแรกๆเลยนะคะที่เข้ามาในสมัย พระรามาธิบดีที่สองนะคะโดยการนำวัฒนธรรมในเรื่องของการทำปืนไฟการสร้างป้อมปราการมีการต่อต้านปืนไฟมียุทธวิธีทางการทหารมีการทำขี้ผึ้งรักษาแผลมีการทำขนมฝอยทองมีการทำขนมแบบฝรั่งฝรั่งนะคะแล้วก็เป็นทหารอาสาสมัครใน พระชัยรามาธิราชนะคะต่อไปประเทศฮอลันดานะคะเข้ามาในสมัยพระนเรศวรมหาราชนะคะก็ทรง ก่อตั้งนะคะอาคารฮอลันดาขึ้นในประเทศไทยเรียกว่าตึกวิลันดานะคะแล้วก็มีการนำอาวุธปืนมาขายรวมทั้งเครื่องแก้วกล้องยาสูบเครื่องเพชรเครื่องพลอยนะคะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทรงพอพระทัยนะคะในฉลองพระเนตรแล้วก็กล้องส่องทางไกลเป็นอันมากนะคะ ต่อไปค่ะอังกฤษนะคะเข้ามาในราชสำนักในสมัยพระเอกาทศรสมุ่งในเรื่องของการค้านะคะโดยส่วนใหญ่แต่ก็สู้ฮอลันดาไม่ได้นะคะเช่นยอสไว้นะคะซึ่งมีตำแหน่งเป็นออกหลวง วิชิตสาครส่วนแซมูลไว้นะคะได้เป็นนายท่าเมืองมะลิดนะคะต่อไปประเทศฝรั่งเศสนะคะการเข้ามาในสมัย พระนารายณ์มหาราชเพื่อการเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะคะคณะบาทหลวงนะคะได้นำความรู้ทางการแพทย์การศึกษาและการทหารในเรื่องแล้วก็เรื่องดาราศาสตร์นะเช่นการวางท่อประปาการสร้างหอดูดาวที่ลพบุรีและอื่นๆอีกหลายแห่งนะคะในช่วงสมัยพระนารายณ์มหาราชนะคะ ในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะมีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกลดลงและก็หยุดชะงักไปใน สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปรับปรุงประเทศตามแบบตะวันตกโดยมีการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตนะเพราะตระหนักถึงภยันอันตรายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะจึงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการปกครองนะคะโดยรับเอาประเพณีค่านิยมวัฒนธรรมเข้ามาในประเทศนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจก็ทรงยกเลิกระบบไพร่เลิกทาสนะคะใช้เงินตราเป็นตัวกลางในการซื้อขายและด้านสังคมนะคะยกเลิกระบอบการหมอบคลานนะคะมาเป็นการแสดงความเคารพให้นั่งเก้าอี้แทนนะคะแล้วมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแต่งกายนะคะเอาละค่ะสำหรับใบงานของนักเรียนครูก้อยไม่มีแจกให้นะคะนักเรียนจะต้องทำใส่ลงไปในสมุดหรือถ้าใครสามารถที่จะทำใบงานออนไลน์ได้ก็สามารถทำได้เลยนะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนอ่านนะตอนที่หนึ่งให้นักเรียนตัดภาพข้างล่างที่เกี่ยวข้องกับ ชาติอิทธิพลต่างชาตินะให้ตรงกับประเทศที่กำหนดเช่นนักเรียนลองดูซิว่าประเทศโปรตุเกสเนี่ยมีอะไรเข้ามาในช่วงนั้นนะคะประเทศฝรั่งเศสดูจากภาพประเทศฮอลันดาดูจากภาพประเทศอังกฤษดูจากภาพแล้วก็จับวางส่วนใครไม่มีใครไม่สามารถทำใบงานออนไลน์ได้ก็ให้นักเรียนนะคะใส่ภาพวาดหรือวาดภาพลงไปนะคะแล้วทำลงไปในสมุดหนึ่งเล่มนะคะเพราะฉะนั้นวิชาประวัติศาสตร์ใครไม่สามารถทำใบงานออนไลน์ได้ทำในสมุดแล้วก็ถ่ายภาพ ลงในอัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์ของครูก้อยนะคะส่วนตอนที่สองก็ให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะผลดีและผลเสียของการรับวัฒนธรรม ของตะวันตกนะคะโดยใช้แผนภาพความคิดแล้วสรุปเป็น ความคิดรวบยอดมานะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องของอิทธิพลของชาติตะวันตกที่มีต่อสังคมไทยนี้นะคะจะเป็นความรู้นะคะพื้นฐานให้กับนักเรียนชั้นป ห้า เพื่อต่อเนื่องในบทเรียนชั้นป หก ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์ต่อไปนะคะให้นักเรียนเตรียมในเรื่องของ บทเรียนเรื่องของผลกระทบของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยแล้วพบกันในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ